อีอะ
บางทีแบบผิดเพราะว่าแบบประโยคประโยคประโยคถ้าแบบอย่างนี้จะแปลได้แปลได้ความหมายไม่ make sense อะไรเงี้ยต้องแก้
ก็ไม่รู้หรอกก็ไม่รู้หรอกก็ อี แอล นักรัฐอะ
ทำไมถึงต้องเป็นนกฮูก
นี่โอ้ยนักรัฐก็ไม่ไม่ยากนะ
คืออะไร อี แอล นักรัฐได้ A
อังกฤษสำหรับนัก
writing writing ก็ A listening ก็ A
reading writing
อิงอะไม่มีไม่มีตัวไหนได้ต่ำกว่า B บวกเลยได้ A
วิดีโอ
เออเอาหลังกิน A หมดเลย พอไปเรียนภาษาจีนนั่นแหละ จีนปุ๊บกูได้ C
หลุดเลยหลุดเลย
ภาษาเกาหลีกูได้ C บวก ภาษาญี่ปุ่นกูได้ B กู ยากชิบหาย แม่มึง
แม่มึง
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยไอ้นะ ที เอช หนึ่งหกหนึ่งอ่ะที่ครูต้องเรียนนะ ที เอช หนึ่งหกหนึ่งกูได้ C บวก
วิดีโอ
ภาษาไทยผมก็สี่
เขาถามว่าอุ้ยอุตส่าห์เซมอิงนะทำไมภาษาไทยได้แย่จัง
ทำไม
เป็นคนแบบนี้
เพราะไอ้เรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ
เป็นคนแบบนี้ฟ้องครัวขนาดแน่
เออทำงี้ฟ้องครัวขนาด
ฉันตักมาตั้งนานอ่ะเธอ
จ๋า
ฉันจิ้มมาจนจะหมดพอฉันจิ้มฉันเพิ่งรู้
เอ๊ะ
อ๋อหรอมันอย่างนี้เหรอ
สอง
ไม่ได้โง่นะไม่ได้มอง
ถ้ามินจะชนกล้อง
ไปเถอะ เข้าห้องน้ำก่อน
เลิกถ่ายได้แล้ว
ไอ้มิน
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้มินเลย
เออห้องน้ำอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้มินจริงนี่นะไอ้มินเลย
เฮ้ย
ไอ้มินเลย
มินเลย มินเลย ด้วยเรื่องกระโหลกกะลาแค่นี้เหรอวะ เราลืมคนคนนี้ไปเลยอ่ะเพราะเราคุยกัน ไอ้เจ้านี่มัน
หายไปจากสารบบ
อิ่มแล้วเหรอ
สสารไม่สามารถ